ครับวันนี้จะมาสอนกลนะครับ mambymagic ครับสอนกลเป็นกลไพ่ ดีดแล้วเจอครับ
ชื่อว่า
ดีดแล้วเจอนะครับ เลือกไพ่หนึ่งใบครับ ให้กล้องจำด้วยนะครับ เอาตรงกลางครับ ใบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ใบนี้ล่ะ
ไม่ใช่
ใบนี้นะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใบสุดท้าย
ไม่ใช่
ไม่ใช่สักใบเลย ช่วยยื่นมือมาเลยครับ หนีบไว้หนีบไว้เลยครับ โอเค โอเคนะครับหนึ่งไม่มีนะครับหนึ่งสองสาม ช่วยกล้องดูนะครับ
ใช่
โอเคครับ ตอนนี้เราจะเรียนรู้วิธีการ เรียนรู้ไพ่นะครับ มาสอนไพ่นะครับขั้นแรกนะครับ ก็คือว่า ทุกคนคงจะทำได้นะครับ กรีดไพ่ให้ดูเลือกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยรวบไพ่มาใช่ไหมครับ เอาไพ่ของที่คนดูเลือกนะครับ ไว้ด้านบนนะครับ ใบนี้นะครับสองลำตัดนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัดครึ่งครับ อย่างเงี้ยใช้นิ้วชี้ตัดอย่างเงี้ยครับ ครึ่งหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับสองอย่างนี้นะครับ อันนี้วางทับครับ แต่เราแอบใช้นิ้วก้อยล็อกไว้ ก้อยล็อกไว้ เสร็จแล้วแล้วก็ จับตรงครึ่งแรกครับ วางไว้แล้วนี้ทับ มันก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ที่เดิม เสร็จแล้วตอนนี้เราเขาเรียกว่ากรีดหลอกนะครับ ให้กรีดอย่างนี้นะครับ ให้ใบสุดท้ายครับ อยู่ใบบนครับใบของคนดู คนดูก็จะเชื่อใจนะครับว่า บริสุทธิ์ใจนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยหลักการง่ายๆคือโดยการที่ว่าให้ทำเป็นคลี่ไพ่ไงครับ และแอบนับไป5ใบครับ1 2 3 4 5อย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช้นิ้วก้อยล็อกนิ้วก้อยล็อกไว้ครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเอา5ใบเนี่ยวางลงกับโต๊ะลงกับบนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็แบ่งกี่ใบก็ได้ครับ วางทับทับครับ ตัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ให้พลิกมาแล้วก็ดึงใบล่างใบเดียวนะครับ ไว้ด้านบน แล้วโชว์ไพ่ครับ ใบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ให้หยิบใบนี้นี่นะครับ ลงไว้1ใบ เสร็จแล้วหยิบใบล่างขึ้นบนอีกครับ เสร็จแล้วโชว์ใบนี้นะครับ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ แต่แอบสไลด์มือครับ สไลด์จะเป็นไพ่ของคนดูใบนี้นะครับสองลำตัดใช่ไหมครับ แล้วดึงใบล่างครับ เสร็จแล้วไว้ข้างบนครับ เสร็จแล้วก็โชว์ครับวันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วไว้ข้างบนครับเหมือนเดิมครับทำกัน4ครั้งครับ ให้ได้4ใบนะครับ ทีนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นใบนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราสลับกันครับ ยังไงก็ได้ครับ แต่เราจำให้ได้นะครับ ว่าอยู่ใบไหนนะครับ ทำให้อยู่ด้านซ้ายมือสุดนะครับ เสร็จแล้วรวบไพ่ครับ1 2 3 4ให้ใบของคนดูอยู่ใบล่างครับ โอเคใช้หนีบไหมครับ ให้เขาจับแบบหนีบไม่ต้องแน่นมากครับหลวมๆพอดีพอดีนะครับ เสร็จแล้วใช้มือครับปัดลงครับ มันก็จะเหลือใบนี้เลยครับ เรียนรู้ไม่ยากนะครับในกลไพ่เทคนิคนะครับ เรียนเร็วเป็นเร็วครับ แล้วก็สนใจมาเรียนที่ mambymagic ได้นะครับ ที่ จตุจักรนะครับ หรือว่า JJ นะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือว่าถ้าไม่งั้นก็ลองติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ข้างล่างคลิปวิดีโอได้นะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ โครงการ 25 นะครับ หน้าตึกกองอำนวยการครับ โทรหาก็ได้ครับ สวัสดีครับ mambymagic อิสบัดเฮ